ทางทะเลตัว โอ้ไปที่กันเราไม่มี
บรรดาเพื่อนๆกำลัง ลงเล่นน้ำ
จาน
นู้นไกลเลย
ใช่แต่พวกเขาเล่นนั่นน่ะมันมาจอบมันมาจอบ เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์
รองนายกรองนายก
เอามาคือมันมากับอะไรวะ มันมากับผู้ดีได้หรอผู้ดีขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผู้ใด บรรยากาศนี้ฝรั่งเล่นน้ำ สองคู่สามคู่ มีเด็กมี น้ำทะเลตื้นเนาะ มีภูเขาบรรยากาศครับ แน่นอนผมนี่ฝรั่งดำ เพราะมันนี่โกได้แล้วฝรั่งดำ